รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประเทศไทยถือเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ที่ต้องการเดินทางมาสัมผัสความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีอันงดงาม และความสวยงามแบบไทยๆ และอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รวบรวมศิลปะวัฒนธรรม วิถีชีวิต และประเพณีอันมีค่าจาก หก ภูมิภาคของประเทศไทย มารวมไว้ณที่เดียวเพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ได้มาสัมผัสความเป็นไทย ซอฟต์พาวเวอร์ในรูปแบบที่เข้าถึงชาวไทยและต่างชาติได้ดีที่สุด กับวันนี้ รายการแสงแห่งปณิธาน สวนไทย เผยความเป็นไทยให้โลกจดจำสวนไทยพัทยาจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศิลปะวัฒนธรรม และวิถีชีวิตความเป็นไทย บนเนื้อที่ สองร้อยห้าสิบ ไร่ จะแสดงศิลปะความเป็นไทยและกิจกรรมมากมาย เช่น การนั่งช้างชมสวนไทย การนั่งรถม้าชมสวนไทย การแสดงศิลปะการต่อสู้มวยไทยแบบดั้งเดิม สวนผลไม้ นาข้าวสีเขียวขจีการจำลองประเพณีสงกรานต์ และประเพณีลอยกระทง ประติมากรรมแผนที่ประเทศไทย ประดับกระจกใหญ่ที่สุดในโลก ชุมชนวิถีไทย โซนศาสตร์พระราชาตำราของพ่อ และตลาดน้ำวิถีไทยหกภาค
สวนไทยพัทยานะคะเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยกับอีกห้าสิบไร่นะคะซึ่งสองร้อยกับอีกห้าสิบไร่เนี่ยเราจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งสวนไทยพัทยาบอกชี้แจงให้ฟังก่อนว่าสวนไทยพัทยาเนี่ยเขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะด้านในเนี่ยจะมีการจัดโซนแบ่งอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นโซนกิจกรรมวิถีไทยนะคะโซนโซนผลไม้ตรงโซนศาสตร์พระราชาและตรงโซนรับประทานอาหารขันโตกแบบล้านนาค่ะทางผู้บริหารนะคะเขาเขาจัดสร้างสวนไทยมาเนี่ยมันจะเราเราจะใช้สามอย่างด้วยกันนั่นก็คืออาหารนะคะอาหารประเพณีและก็การแต่งกายหลักๆเลยก็คือเมื่อเราเดินเข้ามาที่สวนไทยนะคะเราจะต้อง แต่งกายด้วยชุดแบบนี้นะคะด้วยผ้าไทยมันจะเป็นภาพลักษณ์มันจะเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาเขามาถึงที่เมืองไทยได้ใส่ชุดไทยนะคะได้ทำอาหารไทยและได้ชิมอาหารไทยนี่คือที่สุดแล้วสำหรับลูกค้าค่ะ ตรงปางช้างนะคะก็คือลูกค้าเข้ามาเนี่ยลูกค้าก็จะได้สัมผัสวิถีชีวิตของช้างว่าเขากินอยู่ยังไงนะคะและก็ได้ให้อาหารน้องนะคะและอีกสิ่งสำคัญที่เป็น signature เลยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาตินั่นก็คือการนั่งช้างนั่นเองค่ะตรงโซนนี้ไม่มีแสดงค่ะแต่ว่าตรงโซนนี้จะเป็นการนั่ง ชมบรรยากาศแล้วก็ให้ป้อนอาหารน้องอย่างเดียวค่ะโซนนี้นะคะถ้าเป็นถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะสนใจในในโซนนี้มากเพราะว่าคือเอาจริงๆมัน หายากมากที่ที่เราจะได้มีเวลาที่จะแบบมานั่งช้างได้สัมผัสช้างจริงๆแบบนี้นะคะสำหรับชาวต่างชาตินี่คือแบบเขาเขาชื่นชอบแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากเลยค่ะสำหรับโซนนี้ โซนต่อไปจะเป็น โซนกิจกรรมวิถีไทยค่ะก็จะในโซนกิจกรรมวิถีไทยของเราอะค่ะเราก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดหกภาคด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางอีสานใต้ตะวันตกและก็ตะวันออกในแต่ละภาคนี้ก็จะมีของดีของแต่ละภาคเช่นเดียวกันเช่นภาคกลางอะค่ะของดีของภาคกลางเนี่ยเราก็จะยกในส่วนของการสานปลาตะเพียนของจังหวัดอยุธยามานะคะแล้วก็ยกการทำขนมไทยนั่นคือขนมครกนะคะ ทั้งสองอย่างนี้ เวลาที่ลูกค้าเข้ามาหรือว่าชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ยเขาจะ มีความรู้สึกว่าเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมไทยเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิต ของคนไทยนะคะ ภาคในโซนของภาคใต้นะคะภาคใต้เนี่ยถ้าถ้าเป็น ตอนนี้ตอนนี้ถ้าเป็นกลุ่มคนจีนเนี่ยเขาจะยังไม่เข้าหรือว่ากลุ่มต่างชาติเขาจะยังไม่เข้าเขาจะเขาจะแค่เดินเดินเดินผ่านแล้วก็เที่ยวชมถ่ายรูปเฉยๆนะคะแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มคนไทยเนี่ยอันเนี้ยคือคือจุดหลักๆที่ที่กลุ่มคนไทยที่น้องๆจะต้องเข้าเลยก็คือ โซนของภาคใต้เราจัดแสดงการสาธิตการเชิดหนังตะลุงอันนี้ค่ะถ้าเกิดว่าน้องๆที่เป็นกลุ่มนักเรียนตรงนี้จะได้ความรู้มากเลยนะคะเพราะว่าตรงโซนนี้เราจะมีการสาธิตการเชิดน้องๆจะได้เรียนรู้วิธีการเชิดวิธีการพากย์ว่าต้องทำยังไงใช้มือไหนอะไรยังไงตรงนี้เรามีพี่ๆพนักงานหรือว่าวิทยากรในการสอนทุกขั้นตอนค่ะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นโซนของภาคเหนือภาคเหนือตรงโซนภาคเหนือเนี่ยตอนนี้เรายกของดีในส่วนของการเพ้นล่มเพ้นล่มมันจะมีล่มบ่อสร้างที่ที่เราจะต้องเพ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของตัดตุงไส้หมูนะคะอันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าได้สัมผัสนะคะ
โซนวิถีไทยนี้เป็นพื้นที่ที่ใช้ในการสาธิตจัดแสดงภูมิปัญญาไทยของคนไทย โดยแบ่งเป็นภาคต่างๆทั้งหมด หก ภาคคือ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก และได้มีการคัดเลือกภูมิปัญญา วัฒนธรรมและประเพณีเด่นของแต่ละภาค มาชูเพื่อจัดแสดงให้นักเรียนนักศึกษาและนักท่องเที่ยวทั้งในไทยและต่างประเทศได้สัมผัส โซนนี้นับว่าเป็นโซนไฮไลท์สำคัญ โดยสิ่งที่ต้องการนำเสนอเป็นหลักก็คือความเป็นไทย รวมถึงประเพณีไทยที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติ อย่างประเพณีสงกรานต์ ลอยกระทง ซึ่งผสมผสานไปด้วยการนำเสนอวัฒนธรรมอาหารไทย ผลไม้ไทย ที่เปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยว ได้รับประทานและมีโอกาสได้ทดลองลงมือทำเมนูไทยด้วย
ขันโตกและโชว์นะคะก็คือเป็นโซนที่ไฮไลท์อีกโซนหนึ่งก็ว่าได้ที่ที่ลูกค้าชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียหรือว่าไต้หวันเวียดนามที่เข้ามาเขาจะต้องเข้ามาตรงโซนนี้เพราะว่าการรับประทานอาหารแบบไทย นะคะไทยล้านนาเลยนะคะแต่ว่ามันมันค่อนข้างที่จะหาได้ยากนะคะเพราะว่าอันนี้คือภาคตะวันออกแต่ได้ทานอาหารแบบของทางภาคเหนือถือว่าได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากนะคะสำหรับในโซนนี้แล้วก็ในระหว่างทานอาหารนะคะเราก็จะมีในส่วนของตัวการแสดงนะคะวัฒนศิลป์หกภาคด้วยกันไม่ใช่แค่สี่ภาคคือเรายกมาทั้งหมดหกภาคด้วยกันลูกค้าก็จะได้เห็นการแสดงในแต่ละภาคว่าอันนี้คือของภาคไหนภาคไหนภาคไหนซึ่งเรายกมาทั้งหมดหกภาคด้วยกันค่ะ อ่าตรงผลไม้นะคะผลไม้ก็เราอ่ะมีสวนผลไม้ที่เป็นสวนที่สามารถให้ลูกค้าเข้าชมได้แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดใช้บริการในจุดนั้นเพราะหลังจากที่เปิดโควิดมานะคะแต่เราเปิดให้บริการในโซนที่เป็นบุฟเฟ่ผลไม้นะคะก็คืออ่าตรงโซนผลไม้เนี่ยลูกค้าเข้าใช้บริการค่อนข้างที่จะเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอ่าจีนรัสเซียนะคะเขาเขาไต้หวันด้วยเขาก็จะเข้าใช้บริการซะส่วนมากเราก็อยากส่งเสริมในตรงนั้นเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ ได้รับรู้แล้วก็ได้ลองชิมผลไม้ไทยนะคะ
แนวคิดในการสร้างแล้วก็ดำเนินกิจการของสวนไทยพัทยาของเรานะครับเรามีแนวคิดหลักก็คืออาณาจักรแห่งความเป็นไทยครับซึ่งอาณาจักรแห่งความเป็นไทยในความหมายของเราก็คือการรวบรวมเอาความเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นประเพณีวิถีชีวิตหรือว่าวัฒนธรรมต่างๆของชาวไทยทั้งหกภูมิภาคนะครับมารวมไว้ที่นี่ที่เดียวเพื่อให้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้หรือว่าพื้นที่แห่งกิจกรรมการท่องเที่ยวในรูปแบบของวิถีไทยสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือลูกค้าชาวต่างชาติที่เขาอาจจะมีโอกาสเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยของเราแค่ครั้งเดียวอาจจะมีเวลาในการเดินทางไปไม่ครบทุกจังหวัดหรือว่ามาไม่ตรงกับช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเอาแนวคิดตรงเนี้ยมาเพื่อจัดกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวที่แบบว่ามามาที่เราไม่ว่าจะวันไหนก็ตามก็สามารถพบกับประเพณีหรือว่ากิจกรรมวิถีไทยต่างๆที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้ตลอดทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับเราก็จะมี วัฒนธรรมอาหารแล้วก็ผลไม้ไทยที่ขึ้นชื่อให้กับลูกค้าได้มารับประทานแล้วก็ได้ลิ้มรสเมนูที่ขึ้นชื่อของไทยรวมถึงผลไม้ไทยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีโซน cooking class นะครับที่ลูกค้าสามารถลงมือทำด้วยตัวเองแล้วก็สามารถลิ้มรสด้วยตัวเองโดยผ่านผู้เชี่ยวชาญในการทำอาหารไทยของเราก็จะมีการสอนให้กับลูกค้าครับแล้วนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีในโซนที่เป็น ประเพณีนะครับมีประเพณีที่เป็นลอยกระทงหรือว่าประเพณีสงกรานต์อันนี้ก็จะเป็นสองประเพณีหลักที่ชาวต่างชาติให้ความชื่นชอบแล้วก็ปัจจุบันประเพณีสงกรานต์ก็ยังได้รับการยกย่องจากยูเนสโกนะครับให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมเราก็นำเอาจุดเด่นตรงส่วนนี้ครับมานำเสนอเป็น point หลักแล้วก็เพิ่มกับสีสันที่ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็เข้าถึงกับลูกค้ามากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ในโซนที่เหลือก็จะเป็นการที่เรานำเอาวัฒนธรรมหรือว่าวิถีไทยของ ทั้ง หก ภูมิภาคนะครับ มาลงในกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือจะเป็นกิจกรรม ดี ไอ วาย ครับทำให้ลูกค้าสามารถแบบมีประสบการณ์โดยตรงที่ไม่ไม่ใช่แค่การเดินชมเฉยๆ ก็คือสามารถมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับเราได้ด้วยครับ สำหรับเสียงตอบรับก็ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าบวกกับหลังโควิดนะครับ ลูกค้าก็มีพฤติกรรมการท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไป มีการเสพโซเชียลมากยิ่งขึ้น หรือว่ามีการศึกษาข้อมูลในการท่องเที่ยวก่อนที่จะเดินทางมาที่ไทยมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ แล้วตรงกับ ที่รัฐบาลหรือว่าทางการท่องเที่ยวครับ ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยววิถีไทยอยู่แล้ว ซึ่งก็ตรงกับสถานที่ที่คอนเซปต์ของเราสถานที่ของเราอย่างเงี้ยครับ ก็เลยทำให้หลังจากโควิดเราก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากยิ่งขึ้นมากกว่าช่วงก่อนโควิดอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องดูมีการฟัง feedback จากลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เดินทางมาเที่ยวที่เราโดยตรง หรือว่าลูกค้าที่เป็น agent ที่อยู่ประเทศต่างๆ ประเทศจีน ไต้หวัน อินโดนีเซีย เวียดนาม รัสเซียอย่างเงี้ยครับ เราก็ฟังความความต้องการหรือว่าข้อบกพร่องหรือว่าสิ่งที่เราควรจะต้องปรับปรุงหรือพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็คือเราพยายามทีมงานของเราทั้งหมดนะครับ ก็คือช่วยกันพัฒนาดูว่าเทรนด์การเทรนด์ของโลกหรือว่าเทรนด์ตลาดเปลี่ยนไปยังไงอย่างเงี้ยครับ เราก็พัฒนาสถานที่ของเรามากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ เน้นในการที่จะนำเสนอเอาเอกลักษณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือทางภาคตะวันออกหรือจังหวัดชลบุรีของเราครับ ของดีก็คือนำมาสอดสอดแทรกในกิจกรรมต่างๆ ให้กับลูกค้าที่ได้มาเยือนที่เราครับ
ประเพณีไทยมีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากมาย เป็นเสมือนสินทรัพย์ที่ผ่านการสั่งสม จนเกิดเป็นมรดกที่มีความน่าสนใจ เกิดเป็นวิถีชีวิตที่ไม่ว่าใครก็อยากเข้ามาสัมผัส การประยุกต์และบูรณาการทุนทางสังคมวัฒนธรรมมาใช้ ย่อมสามารถพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้สดใสในอนาคตได้อย่างแน่นอน ทุนทางวัฒนธรรมทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม ทั้งยังเป็นจุดศูนย์กลางที่เชื่อมโยงกับทุนประเภทอื่นๆ ถือเป็นหัวใจที่สำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจแบบสร้างสรรค์อีกด้วย วัฒนธรรมไทยถือว่าเป็นการสร้างแบรนด์อิมเมจของประเทศ เฉกเช่นกับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ การสร้างกระแสนิยมไทยต้องสร้างไปพร้อมกับคุณภาพของสินค้าและบริการให้ควรค่าแก่การจดจำ เพื่อให้เกิดการบอกต่อถึงคุณค่าของสิ่งเหล่านั้น ซึ่งปัจจุบันมีชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากที่ชื่นชมและชื่นชอบประเทศไทย ทั้งในเรื่องของวิถีวัฒนธรรม การท่องเที่ยว อาหารการกิน รวมถึงวัฒนธรรมอาหารริมทางที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก ชาติไทยเรานั้นได้มีเอกราช มีภาษา ศิลปะ และขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นของตนเองมาช้านานหลายศตวรรษแล้ว ทั้งนี้เพราะบรรพบุรุษของเราได้เสียสละอุทิศชีวิต กำลังทั้งกายและใจ สะสมสิ่งเหล่านี้ไว้ให้เพื่อพวกเรา จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้คงทนถาวร เป็นมรดกของอนุชนรุ่นหลังต่อไป ข้าพเจ้าเห็นว่าโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุทั้งหลายนั้น เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ที่ชี้ให้เห็นอดีตอันรุ่งโรจน์ของชาติไทยเรา เป็นประโยชน์แก่การศึกษาทั้งในทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ โบราณคดี และวัฒนธรรม จึงควรที่ทุกฝ่ายจะได้ช่วยกันทนุถนอม บำรุงรักษา อย่าให้สูญสลายไป ความตอนหนึ่ง จากพระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในพิธีเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหง จังหวัดสุโขทัย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด
ก็ในฐานะที่แตนเป็นส่วนหนึ่งนะคะในสวนไทยพัทยาหรือว่าเป็นพนักงานของสวนไทยพัทยาเนี่ย มีความภาคภูมิใจอย่างมากค่ะที่ที่ได้สืบสานที่ได้ต่อยอดประเพณีและวัฒนธรรมนะคะให้ให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้ได้เล็งเห็นและได้เห็นและได้สัมผัสในประเพณีและวัฒนธรรมไทยของเรานะคะเรานำประเพณีวัฒนธรรมที่ที่เรามีอยู่แล้วมาให้ต่างชาติได้ดูซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นในช่วงระยะเวลานั้นอาทิเช่นสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะสงกรานต์ที่ประเทศไทยเนี่ยเรามีแค่สามวันแต่ที่สวนไทยมีสามร้อยหกสิบห้าวันเราจำลองมาให้ลูกค้าต่างชาติได้เห็นและก็ได้สัมผัสแล้วก็ลอยกระทงอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นก็คือลอยกระทงเนี่ยเราก็มีให้เขาลอยทุกวันไม่จำเป็นต้องรอวันเพ็ญเดือนสิบสองค่ะผลตอบรับนักท่องเที่ยว ค่อนข้างที่จะดีมากบางกรุ๊ปอะค่ะเขาปีนึงเนี่ยเขากลับมา สองถึงสาม รอบก็มี มาก็คือมาที่นี่โดยตรงมาสัมผัสกับความเป็นไทยโดยตรงค่ะในฐานะที่แตนเป็นคนรุ่นใหม่เนาะแต่ว่าใจรักในศิลปะวัฒนธรรมนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ให้น้องๆหรือว่าคนรุ่นใหม่ด้วยกันเนี่ยหันมารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทยเพื่อจะได้สืบทอดประเพณีนี้อย่างยาวไกลและก็สืบชั่วลูกชั่วหลานต่อไปค่ะอยากจะประชาสัมพันธ์แล้วก็อยากจะให้ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยและก็ชาวต่างชาติเองนะคะได้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นไทยมารักษาประเพณีไทยด้วยกันค่ะที่นี่สวนไทยพัทยาค่ะ
สวนไทยพัทยาจึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่สะท้อนความเป็นไทยให้นักท่องเที่ยวได้เห็นอย่างเป็นรูปธรรม ได้เข้ามาสัมผัส ได้เข้ามาซึมซับ และได้เข้ามาเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีไทยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน จึงเป็นการแสดงออกถึงเอกลักษณ์ความสวยงามของความเป็นไทยให้ทั่วโลกได้เข้ามาสัมผัสด้วยตา รับรู้ด้วยหัวใจอย่างใกล้ชิด